ตัวละสองร้อยค่ะสองร้อยห้าสิบนะคะ ก็ สองร้อยห้าสิบทุกตัวนะคะมีกระเป๋าด้วยนะคะมี ที่ใส่เงินด้วยมีกับมีซิปนะคะ กระเป๋านี้มีซิปด้วยนะคะ ใส่เงินใส่ทองไปปฏิบัติธรรมเนาะ อันนี้ก็แค่ผ้าอย่างดีนะคะ นะคะก็ สองร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ นี่ค่ะเราจะเป็นกางเกงนะคะเป็นผ้าถุงก็มีนะคะ ผ้าถุงก็มีสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ เพราะว่าซื้อมาก็ยังไม่ได้ขายเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ มีแปดตัวนะคะ อันนี้เป็นผ้าถุงนะคะเป็นผ้าถุงเนาะ นี่ค่ะอันนี้ของผู้หญิงนะคะปฏิบัติธรรมนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ได้สบายมากนะคะก็ไปปฏิบัติธรรมได้นะคะ ก็สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะสองร้อยห้าสิบพร้อมส่ง มีอยู่ แปดตัวเท่านั้นนะคะ แล้วก็กระโปรง กระโปรงสั้นนะคะกระโปรงสั้นเนาะ กระโปรงสั้นนี่ก็ออกมาแล้วนะคะออกมาแล้วนะคะ กระโปรงสั้นนะคะ อันนี้ผ้าถุงปฏิบัติธรรมนะคะ ก็มีทั้งกางเกงมีทั้งผ้าถุงนะคะ ก็ถ้าใครอยากได้สนใจติดต่อมาเลยนะคะศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่งนะคะร้านป้าคำใสเท่านั้นนะคะที่นี้มีชุดสีขาวด้วยนะคะแต่ว่าอันนี้กระโปรงนะคะ สามร้อยพาวพร้อมส่งนะคะสามร้อยพร้อมส่งผ้านุ่มๆนะคะสวยมากเลยนะคะผ้าอันนี้สีไม่ตกนะคะทนทานนะคะไว้ใจได้ ร้านป้าคำใสกกอกนะคะนี่ค่ะ ก็วันนี้มารีวิวเสื้อผ้านะคะ ก็ถ่ายคลิปด้วยนะคะเนี่ย ถ้าใครสนใจอยากซื้อนะคะติดต่อมาเลยนะคะ คุมเข่านะคะคุมเข่านะคะก็มีหลายสีหลายสันนะคะมีเยอะแยะนะคะแต่ว่าป้าคำใสก็ เอามาโชว์ สามตัวนะคะ นะคะป้าคำใสจะโชว์แค่สามสีเท่านั้นนะคะถ้าติดต่อได้แล้วป้าคำใสจะเอามาให้ดูนะคะแบบนี้ก็แบบเสลียงนะคะแบบเสลียงสวยงามมากนะคะคุมเข่านะคะคุมเข่าสามร้อยพร้อมส่งเท่านั้นนะคะสามร้อยพร้อมส่งค่ะสีสวยใส่แล้ววีดวาดนะคะวิววาบหวามนะคะก็สวยงามมากนะคะสามร้อยพร้อมส่งสามร้อยพร้อมส่งค่ะ สามร้อยพร้อมส่งซื้อสิบตัวแถมหนึ่งตัวนะคะ แพงก็ช่างนะคะก็ป้าคำใสจะแถมนะคะก็อย่างเดียวกันนะคะสิบตัวนะคะไม่ใช่ว่า ถ้าผ้าอันเดียวกันได้นะคะสิบตัวสิบตัวแถมหนึ่งตัวนะคะคือผ้าอันเดียวกันเนาะ ผ้าแบบว่าผ้าหมักโคนก็ผ้าหมักโคนนะคะนี่ค่ะก็สิบตัวแถมหนึ่งตัวนะคะสิบตัวอย่าลืมนะคะแถมหนึ่งตัวนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็สวยๆนะคะแบบว่าสีน้ำตาลอมเหลืองนิดๆนะคะเนาะอมส้มอมเหลืองนะคะอมแดงนะคะก็อยู่ใน ตัวเดียวกันนะคะก็มีสามสีนะคะอมอมเขียวอมเหลืองนะคะอมแดงนะคะ เนาะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลสวยมากนะคะใส่แล้วรับรองว่าหนุ่มๆปิ๊งนะคะ ก็ ใส่ได้นะคะ ใส่ได้เนาะ อันนี้ก็นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะเนี่ย ใส่แล้วอลองช่องนะคะเนี่ย คุมเข่านะคะคุมเข่าแบบเสลียงนะคะแบบตรงๆก็มีนะคะแบบตรงก็มีนะคะมีหลายสีแต่ว่าโชว์แค่สามสีเท่านั้นนะคะ แต่ละอย่าง ทรงตรงนะคะก็ สามสีนะคะทรงตรงๆมีระบายนะคะมีกระเป๋าด้วยนะคะ ก็สีสวยมากนะคะกระเป๋าอยู่ตรงไหนเนาะ กระเป๋านี่ติดติดข้างแล้วมั้งนี่ เนาะ มีกระเป๋าด้วยนะคะ สีสวยมากนะคะคุมเข่านะคะ นี่แบบคุมเข่า นี่ค่ะแบบคุมเข่า คือแบบตรงนะคะแบบตรงคุมเข่านะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้แบบคุมเข่าค่ะแบบคุมเข่า นะคะก็สวยงามมากนะคะสามร้อยพร้อมส่งค่ะผ้านุ่มๆสีไม่ตกนะคะ ก็ ผ้านี้ทอด้วย กี่นะคะก็ทอนะคะผ้าทอนะคะ ไม่ใช่ว่าผ้าโรงงานนะคะผ้าทอเท่านั้นนะคะผ้าหมักโคลนนิ่มๆไม่ต้องรีดนะคะนิ่มนะคะไม่ต้องรีดก็โซแค่สามผืนเท่านั้นนะคะกระโปรงไซส์ใหญ่ไซส์เล็กใส่ได้หมดนะคะใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งขอบพระคุณมากๆนะคะ ป้าคำใสกกอกนะคะ ก็สวแล้วค่ะก็ไม่สวเท่าไหร่หรอกแค่ หกสิบหกปีเท่านั้นเนาะยังไม่แก่ถ้าเจ็ดสิบปีก็จะยอมรับว่าตัวเองแก่นะคะเนี่ยสามตัวนะคะ สามตัวแล้วก็แบบ ถึงตาตุ่มนะคะถึงตาตุ่มนะคะ อ้าว แบบถึงตาตุ่มก็หยิบออกมาสามสีนะคะ สี่สีด้วยนะคะสี่สีด้วยอ้าวเอาทีละสีนะคะ อ้าวทีละสีนะคะ นี่ค่ะถึงตาตุ่มนะคะสามร้อยพร้อมส่งถ้าสิบตัวแถมอีกหนึ่งตัวนะคะแถมอีกหนึ่งตัวนะคะก็ใครสนใจโทรมาหาป้าคำใส ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่งนะคะยินดีต้อนรับทุกเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงตีสองตีสามก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันถ้าสั่งซื้อเสื้อผ้า ถ้า ปลุกขึ้นมาแล้วด่าไม่เอานะคะไม่เอา เนาะ นี่ค่ะสามร้อยพร้อมส่งสิบตัวแถมหนึ่งตัวนะคะ นี่ตัวที่หนึ่งไปแล้วนะคะโซแค่แล้วก็เวลาโทรหาป้าคำใสก็ แบบว่าโทรมาทางไลน์จะได้สั่งว่าสีนู้นสีนี้นะคะ เนี่ยสวยไหมคะสวยไหมคะ สวยมากนะคะสวยมากนะคะเนี่ยถึงตาตุ่มนะคะอันนี้น่ะแบบว่าใส่แล้วก็สบายนิ่มๆนะคะ นิ่มๆเนิบๆนะคะเนาะ ก็ มีกระเป๋าจุกเท่ด้วยก็ ใส่เงินซ่อนผัวก็ยังได้นะคะนี่ เนาะเนี่ยค่ะสวยงามมากนะคะถึงตาตุ่มนะคะ ก็อู้หยิบมาสี่สีเลยนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะก็มีกระเป๋านะคะมีกระเป๋าทุกตัวนะคะสวยงามมากใส่แล้วไม่ใช่อ้วนนะคะผอมลงอีกหนึ่งกิโลนะคะจะบอกให้ ผ้ามันนิ่มนะคะผ้ามัน แนบกับเนื้อเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหมคะ ก็ อันนี้ก็ครบแปดนาทีแล้วนะคะก็ทำคลิปไปด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ ก็มีเยอะแยะนะคะถ้าใครสนใจอุดหนุนร้านป้าคำใสบ้างนะคะ เนี่ยค่ะเนี่ย สวยงามมีสบายด้วยนะคะสบายก็มีผ้าผูกผมก็มีนะคะ มีสบายมีผ้าผูกผมด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็มีหมดนะคะคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ